ให้ต่ำ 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 ให้ต่ำ
โอ้ ปลากะพงตัวนั้น
ให้นี่ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยวาง ให้ต่ำลูก ให้ต่ำ ให้ต่ำไป เออ
ย้ายน้องๆ ไปไว้บ่อใหม่ ยกขึ้นไหมอันนั้น นี่เป็นปลากะพงขาวนะครับ ไปก่อนนะครับ ตัวแรก ไปโลด อันนี้ปลาเก๋านะครับ ตัวที่สอง
แหม ถ้าได้ช่วงยิ้มอยู่นะ
ตัวที่สามลงบ่อครับ ตัวที่สี่กำลังจะไปอยู่บ้านใหม่ครับ
สาม ตุ้ม
ไปแล้วครับ ตัวที่สี่นะฮะ นี่ครับ หน้าตานะครับ ตัวที่ลงอยู่ในติ๊กต็อกนะครับ
หนึ่ง สอง
ไปรอด โอ้ น้องลงไปอยู่บ้านใหม่หมดแล้ว